หืม ยายจะกลับไทยสิบเก้าตุลาคมนี้เอ้าเหรอ หนูยังไม่รู้เลยแม้เพราะว่า หนูเอกสารยังไม่เสร็จไง มันสิยางไปติดคุกมันแล้วป่ะ มันห่วยนั่นแล้วนั่นรวม อืมหนูจะไปหาพี่ปานอยู่ เมื่อวานเด็กเพิ่งกลับไปไทยเขาต่อหลาย หลายเครื่องอืมต่อเออ มันไม่ได้ไปสายตรงนะ ต่อเครื่องมันเมื่อยเด้อ ทั้งชีวิตเดินทาง ทั้งชีวิตเด้อ เคยต่อเครื่องอยู่สองครั้ง ถ้าไปจริงๆไปตรงทุกทุกหม่องยกเว้น มีสองครั้ง มาจากสวัสดิกิอืมสวัสดิกิยังอยู่ดอนเมืองอยู่เด้อถึงยุโรปมายุโรป ขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง ไปต่อเดนมาร์ก อืมตั้นสกันว่าผิด ตั้นสกันมั้ง แมน เดนมาร์ก แล้วกาตาร์ฟินแลนด์กาตาร์ไทยอืม ไทย เดนมาร์กฟินแลนด์ นี่สองเดือนในชีวิตต่อเครื่อง มีสองชีวิตมีสองเดือนในชีวิต นั่งเล่นสายตรงมัน หินห่วย ถ้าไปตกเครื่องอยู่กาตาร์อยู่ เครื่องดีเลยประเทศไทยอากาศไม่ดี มอดกาตาร์เขาหาโรงแรมหายังไง ยายไปสายตรงดีแล้วยาย ราคาไม่ต่างกันหรอกเดี๋ยวนี้ แต่ช่วงเด็กน้อยในฟาร์มมาน่ะ ฟินแอร์มันประท้วงนะ มันรักรักกว่า มันก็ประท้วงทุกปีนั่นแหละ ตั๋วเครื่องบินเลยแพงสายตรงอ่ะ หรือไม่มีไฟบินเลยไม่แน่ใจ อืมหนกแต่ย่าแข็งแรง แต่แกเป็นหยองมันหยองแต่เจ้าก็ ถ้าไม่งานดีดี ได้แม่นว่าบ้านเราให้งานได้ดีนี่มันนกทำ นั่นปะ งานเหมากับงานชั่วโมงมันคนละแบบเลย แล้วก็กินเปรียบมูไม่ได้ว่าแพ้นี่ คอยได้มางานเหมา เพราะอย่าง เวลาเราเห็นนะเขาเห็นแบบนี้งานชั่วโมงอ่ะถึงงานชั่วโมงเราก็ไม่เอาเปรียบใครถูกป่ะ ว่าก็ว่าคนเป็นคนในงานดีผู้หนึ่งอยู่เด้อ งานชั่วโมงไปกินเปรียบมูบ่ได้เด้เขามีหูมีตามีกล้องเด้ กล้องเขาทุกจุด ถ้าไม่ดีเขาไม่เข้าอีกแค่นั้นแหละ บ่ดอกซื้อให้เด้อ ไม่ได้พาพิงซื้อให้เด้อ งวดนี้ ซุ่มเก็บบางไม้นั่นที่มากับบริษัทนั่น เขาขับรถไป นกไม่ได้ไปต่ำ หน้ารถ ต่ำจนว่าไม่เจ้าว่ามันเป็นยังไงต่ำจนว่าไอ้ หม้อน้ำแตกไหมเจ้าว่ามันมันเป็นยังไงว่าเขาอยากโซ่รูปเด้ ให้ซื้อเลขล่ะ ให้สิรวยปะนี่ล่ะ ทุกมือบ่รวยบ่รวยอยู่รวยอีกรวยต่อไป ไม่สนับสนุนการเล่นเลขเล่นหวยเล่นไอ ความเสี่ยงไอเสี่ยงโศกเด้อ เดี๋ยวว่าสิโพสให้เบิ่งอยู่อันนี้ก็มาตัวเดี๋ยว แต่ไม่รู้มันจะออกตัวไหนนะ มันจะออกตัวที่ว่า ทะเบียนรถคันบ่ เจ้าข่อย งบไปหาพันไป ไปซื้อหาร้อยคูณหาร้อยเลย อืม ไม่หาบาทคูณหาบาทหาร้อยคือยอมทำใจเพื่อที่จะรับทรัพย์ แซ่บโอ้ยแน่น ทั้งกินทั้งจมทั้งเว้าทั้งอยากนอนบันเบียกเบียดดอก น้องว่าว่าน้องเอาร่าอืม อืมคุณย่าอยู่จังหวัดไหน ยายเช่าห้องอยู่ติจ้ะไม่ค่ะในบ้านตัวเองค่ะ <laughs> แล้วก็หนา บ้านเพื่อนจ้าอยู่บ้านเพื่อนนะคะบ้านเพื่อนที่ บ้านเก่าแล้วแต่ไม่เป็นไรเราขอแค่ที่อยู่อาศัยคือบ้านผัวนะคะ ผัวที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ บ้านแฟนน่ะแหละเอาเอาพูดให้ดูดีก็คือบ้านแฟน พูดให้ดูดีดีบ้านเพื่อน เออเขาเป็นนางสาวอยู่นะ ไอแอมนางสาวอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็มีประมาณสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอยากจะห้องน้ำบ้านเก่าแล้วไงจะกระซังของบริษัทเรียนบ้านเก่าบ้านใหม่อย่างกระซังขอให้เรามีที่ซุกหัวนอน มีที่พักพิงลงทะเบียนบ้านอยู่ตรงนี้ไม่คิดเยอะค่ะกินไปมือให้มันหลอด อย่าไปคิดเยอะชีวิตคนเราอ่ะอืม คิดหลายก็จ่ออยู่หม่องเก่าคิดไปก็จ่ออยู่หม่องเขาคิดเยอะเป็นโรคประสาททำไม มีกินก็กินไปขนาดไม่กินยังบ่กินเออคุณน่ะไม่ยังอยากกินแนวหนึ่ง อันนี้ แสดงว่าเจ้าเขาประมาณมาอันนี้คือบ้านอยู่สิบกว่าปีแล้วค่ะบ้านสามี บ้านสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนเน้นนะคะย้ำนะคะ บ้านตัวเองหรือเปล่าตอนนี้เป็นบ้านเราค่ะเมื่อไหร่ที่เราเลิกกันเราก็จะบ้านฉันบ่เป็นบ้านเธอเห็นว่าอ่ะตอนนี้เราใช้คำว่าเราอ่ะ เรา ถ้าเลิกกันไปบ้านกู บ้านมึงบ้านกูตอนนี้เรายังใช้คำว่าแม่ด่านตาหลม บ้านของเรา บ้านของพวกเรา เมื่อไหร่ที่เราเลิกกันไปทะเลาะกันหรือเดินจากกันไปต้องอยู่ที่เอกสารเท่านั้น ไม่มีคำว่าเราคำพูดนะคะ อยู่ที่เอกสารเท่านั้นอยู่ที่พินัยกรรมและการเขียนกระดาษไว้ เพราะเพิ่นกับมีลูกสองคนไม่ถามแต่ว่าฟังหัวลายไป เพิ่นกับมีลูกสองคนข่อยกับมีลูกสามคนแม่นบ่ บ้านนี่เขามีมาก่อนที่ข่อยจะมาอยู่น้ำเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้ก็คือถ้าเลิกกันไปค่อยไม่ได้อะไรแต่ข่อยยังยืนยันข่อยสิเอากะกูสิเอาแม่กูอยากได้ของมึงแม่มึงเข้าใจบ่ ข่อยเถียงกูมือขึ้นมือเศร้าหนึ่งว่า ยามไหนสิแต่งงานบ่แต่งก็เฮ็ดพินัยกรรมไปเด้อ มันเกาหัวหัวบ่มีผมมันล่ะ โอ้ยห่ามึงจุ่มมือหนึ่งบอกแต่เรื่องมูลอ่ะให้กูได้นี่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบนะให้กูได้นี่ เถียงเอามูลเขาข่อยเขาเว้าไปทั่วที่บ่เดี๋ยวไม่ได้ข่อยเว้าอีหลีเขาว่าต้นหนาแล้ว ย่ามใดน่ะใส่เอกสารอยู่ใส่นี่เสียเวลาเขาวางสิล่ะ เสียเวลาซ้ำหลุดหมดแล้วปานนี้ข่อยแน่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี เมื่อนาได้จังแต่เขาเล่นต่อต่อใจเขาใช้ครีมต่อต่อยี่ห้อต่อต่อนะคะ <laughs> มือหนึ่งไม่มียังข่อย หาได้วิดีโอเฮ็ดโน่นนั่นนี่ไปอยากไปไสก็ไป แล้วกัน ตื่นขึ้นมาบอกแต่เรื่องมูล อืมบอกให้มันใจขาดตายเขาว่าใจขาดต่อย เธอจะมาเป็นอะไรไม่ได้นะไออีกแล้วเหรอตอยก็ตอยไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ฉันเขาว่าสิล่ะ โอ้ยจะมึงจมอย่างแต่ละมือ เออต่อยแล้วมันเร็วลูกมึงสิได้ใส่เงินบัดกูนะบ่เหลือไว้อย่างแจ๊กอย่าง เออก็พูดมากอย่างงี้จะไม่แบ่งมาสั่นเลยว่าเออก็ต้องแบ่งเขาว่าสิล่ะ ความอยากได้ความโลภมากของข่อย ถ้าเขาบ่ให้แฮงมึนอยากเอาของเขา อีหลี ข่อยเว้ากับเราอีหลีเว้ากับคนเจ้าของบ้านเขาว่าเสียเวลา สังขารนั้นก็ทรุดลงไปเรื่อยๆถ้าเธอเธอเป็นอะไรขึ้นมาน่ะเธอมีอะไรให้ฉันหรือเปล่าเนี่ยค่าเสียเวลาเสียเวลาฉันกับบ่มี ฉันดูแลเธอดีกระดองสินะ รู้ว่าแต่มึงดูแลอย่างกูนะ พูดมึงไปอยู่ไทยมึงมามึงก็มาใส่บ้านกูมึงอย่ามาใส่เงินกูมึงสิมาดูแลอย่างกูว่าซั่น <coughs> ข่อยอยากนอนมึงเจ้าอยู่บ่คือข่อยถ้าข่อยเป็นคนกินอีหยังเนี่ยน้องว่าสิขี้คร้านเขาไปเฮ็ดอีหยัง ไม่ได้เหนื่อยค่ะคือขี้เกียจค่ะยายไปเก็บเห็ดก่อนเด้อโอ้ยเก็บเพื่อแน่เห็ดเพิงข่อยบอกอย่าไปเก็บเพื่อ จริงๆกินก็ไม่เท่าไหร่นะแค่เห็นแล้วสะอ่อนเห็นเห็ดสิเป็นคนที่สะอ่อนเห็ดเออมากไม่ก็บ่สะอ่อนเห็นเด้แต่ว่าเห็นเห็ดเพิงเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ มันน่ารักอ่ะมันตะมุตะเมีย ไปไปคุณยายดูแลใส่เกือบบงเกือบบุญนะเด้อ เดี๋ยวพี่สิยังไปหาเด้อ สัตว์น้อยในป่าหมูมันมันจะมาหามันจะเจอกันหน่อยแม่ยายจะไปเก็บเห็ดเพิงไปฝากอืม อย่าไปได้ฝากมันก็เนี่ย ผมไม่เอายังไปไปนะเขาไม่เขากลับท่านเขาก็ถือยังไปเลยคอยถือแตะพาสปอร์ตคอยไปอีหลีเขาว่าว่าเอาอย่างเสื้อผ้าอีกกับสุดค่าขี้ไม่เอาแล้วมันเหนื่อยรอกระเป๋าอ่ะ อืม อยากได้คู่แนวไปอยู่แต่หังบ่บ่คนยังไปบ่คนนี่ยังไปอีหลีเอาพาสปอร์ตแค่กระเป๋าติดตัวไปแค่นั้นบ่เอาเมื่อยเมื่อยหลายเมื่อยเมื่อย ไม่เอาแล้วอ่ะ หอบแต่เงินไปใส่ใน เอ ที เอ็ม พ่อจบ เอ ที เอ็ม ก็มีอยู่สองสามยูโรนี่แหละ สั้นตู่ก็คือน่าจะโรงเรียนข่อยยังมองว่า เอกสารก็ยังมาแล้วแล้วก็เรื่องโรงเรียนปิดข่อยก็จะเอาน้องสองคนไปอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับพี่บิ๊กว่าพี่บิ๊กว่างที่จะ อยู่กับน้องไหมหรือพี่บิ๊กยุ่งงานหรือพี่บิ๊กยุ่งอะไรอยู่สินะ ก็อยากให้นาริตะกับโตเกียวมาเห็น สั้นตู่กับโซเฟียอยู่อืมเขาคนละภาษามึงรู้ว่าจะคุยอะไรกันเออเดี๋ยวเขาจะคุยอะไรกัน ก็ยังยังไม่ได้ข่อยยังวางแผนมาเลยเพราะตัวข่อยเนี่ย ในความคิดของข่อยคือค่อยจะไปพร้อมกับลูกแล้วขากลับมาค่อยก็จะมาส่งแล้วค่อยก็สิกลับสินะ แต่ไม่มีคุณพ่อไปด้วยข่อยอยากมีโมเมนต์โดยที่ไม่มีพ่อเขาเพราะว่าเขาอยู่ตั้งหลายปีแล้วอยู่กับพ่อเขาให้เว้นแบบว่าหมายถึงว่าอย่าอยู่ส่วนตัวไหมข่อยข่อยไม่อยากให้เขาพ่อเขามาปล่อยพ่อเพราะมันมันมันเลยจุดอ่ามันมันมันเลยจุดนั้นไปแล้ว แต่สำหรับแฟนใหม่ก็อยากไปอยากให้ไปอยู่ดอกแต่ยันแฟนเก่าเขาเครียดกันยันเขางองแงกันยันเขาแบบ ขิวกันเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาอาจจะขิวกันก็ได้นะอะไรวะลูกกูก็ไปกับผัวใหม่ของมึงเอา บักผัวเก่าก็สิว่า เครียดน้อยเห็นปะ เฮ้ยลูกกับลูกกูแต่จริงๆอ่ะแฟนเก่ากับแฟนใหม่เขาเป็นเพื่อนกันจ้ะอืมเป็นเพื่อนกันอีหลี เป็นงานที่เกี่ยวกับงานอ่า งานเฮือนงานสร้างอย่างเขาเส้นนี่ก็นั่งกับไปนะนี่พ่อใหญ่นี่แล้วก็ไปส่วนบักอันนั้นกับเขาก็คุยกันเป็นหมู่กันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแล้วแต่ก่อนทะเลาะกันสามปีกว่าเออทะเลาะกันแบบ แย่งดิฉันนะคะ ฮะไลฟ์นี้ได้ศูนย์จุดห้าไม่มีโอ้ย เป็นอีหยัง เหมือนก็พูดอะไรผิดเนี่ย โอเค ค่อยบอกยังผิดนี่แหละมันเลยเตือนอืม สามีเก่ากับสามีใหม่เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ก่อนเขาก็หยุมหัวกันนะคะ ยายติได้มาถึงเหี่ยง กินหมูผัวยายอย่างยายคือได้มากิน หมูผัวยายหือ เป็นบ้าบ่อีหยัง เอ็มเดี๋ยวจะเขียนใหม่เนี่ย อุ้ยโปรไฟล์นี่คุณมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเขาขอดูโปรไฟล์เขาไม่ได้แตะใครขึ้นนะ อ๋อ เอ็ม โอ เอ พลมันเทลเพลเพลโอ้ยอ่านไม่ออกประเทศไหนสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ผัวเก่าก็ผัวใหม่เขาเป็นเพื่อนกัน หมายถึงเพิ่งมาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ คือเขาทะเลาะกันเพราะข่อยมาคบคนนี้ สิบปีกว่าแล้ว สี่ปีที่เขาไม่ยอมรับกันผัวเก่าข่อยไม่ยอมรับผัวใหม่ข่อย แต่เพื่อลูกไงเขาก็เลยกลายมันก็เลยเข้าใจธรรมชาติคนเรามันแก่ไปในอนาคตเรื่องที่มันผ่านมาคือผ่านแล้วผ่านเลยมันมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทุกอย่างมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คืออะไรอ่ะนี่ดิสองอันดับ แรก ขอบคุณค่ะเข้าร่วมแฟนคลับ thank you Kiitos paljon kiitos ขอบคุณค่ะนิตยาสาวโคราชโคราชบ้านเองทักทายนะคะ ทักทายทุกจังหวัดจะค่อยเป็นคนอุดร ฝน ประเทศเนี่ยโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่หมูกระสิย้อน รุ่นใส่ลำโพงโอ้ นมกะเหี่ยวซึ่งสังขารนี่ไม่เที่ยงมันอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พ่อแท้ๆผมก็บ่กล้าเฮ็ด นมก็สิไปเฮ็ด หนังท้องก็สิไปตัด ปากก็สิไปสีบ ที่เว้ามาบ่กล้าจักอย่าง ความเบาน่ะได้อยู่แต่ว่าการไปทำข่อยเบาเลยขยาดแล้วมันอยากไม่อยากทำอะไรแล้วเหมือนว่าสังขารพอแค่นี้ณตอนนี้คือพอใจแค่นี้ คือบอบอกลูกชายเจ้าในย่ายให้เป็นเพื่อนที่ดีกับแม่นาริตะ คอยบอกให้บ่ได้ดอกจ้ะ ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ที่รักจ๋า บอกไผบ่ได้เพราะว่าอย่างตัวข่อยนี่ก็เรียนรู้ผิดถูกทุกคนเรียนรู้ผิดถูกในชีวิตตัวเองและก็เชื่อมั่นว่าตัวเองต้องไปต่อให้ได้ให้กำลังใจทุกคนเด้อ เขาเจ้ามาขอคอมเมนต์นี่เจ้าบ่ได้ผิดเด้อแต่ว่าถ้าเจ้าคอมเมนต์มากข่อยก็ตอบให้เจ้าได้ เฮาไปบอกไผบ่ได้ดอกแต่ตัวเฮายังไม่มีคนมาบอกเฮาได้เลยแม่นบ่ ชีวิตแต่ละคนน่ะต้องเรียนรู้ผิดถูกถูกก็ถูกผิดก็ผิด หรือถูกผิดถูกผิดมันเป็นเรื่องปกติแม้ตัวเจ้าคนนี้คอมเมนต์นี่ก็น่าจะเรียนรู้ผิดถูกมาทั้งชีวิตเหมือนกัน นะตัวข่อยนี่กันไม่ใช่ว่าเคยผิดพลาดมาแล้วจะไม่ผิดพลาดอีกตัวข่อยนี่ก็ผิดพลาดผิดพลาดมาตลอดด้วยเชื่อว่าเราแก้สถานการณ์แต่ละอย่างแต่ละอย่างไปแต่ละวันเฮาบ่ฮู้ดอกเฮาวางแผนไว้ว่าหน้าคนจะเป็นแบบนี้แต่มันไม่ได้เหมือนดังที่เราคิดไว้ เฮาก็เลยยึดหลักว่าเอาวันหนึ่งให้มันรอดก่อนอืม มาบ่อยบอกลูกข่อยยังไง ลูกข่อยว่าเป็นเด็กหน่อยแล้วเขา เขาก็ต้องเรียนรู้ชีวิตไม่มีใครกำหนดชีวิตใครค่ะไม่โตเจ้านั่นก็ยังให้กำหนดชีวิตเจ้าได้บ่ก็บ่ได้ ข่อยข่อยคิดง่ายๆแค่นี้นะแตะก่อนนี่ อันนี้ก็บ่ได้ดังใจอันนี้ก็บ่ดังดังใจอันนี้ก็บ่ได้ดังใจเฮ้ยสรุปยื้อซื่อนี่เออ เขาก็กินแซ่บอยู่นะ อืมไปไสมาไสก็ไปแล้วนะมื้ออื่นบ่ไปบ่ได้มื้อนี้กูไปให้มันได้ซะจังซี่นะ มันไม่มีอะไรที่จะมา control ชีวิตอีกคนคนหนึ่งได้หรอกแม้ตัวตัวเราเรายัง control ชีวิตตัวเราไม่ได้เลย อาจจะรักกันสนิทกันอาจจะเตือนกันนิดหน่อยบ่ว่าหยังกะสร้างผัวเมียนี่คู่มือนี่ข่อยกับผัวข่อยยังเว้ากันบ่ฮู้เรื่องอยู่ข่อยเถียงกับมูลมันคู่มือ บักกันเนี่ย เขาว่าปีนี้แล้วมึงมาเขียนสมบัติให้กูกูกับมึงตัดขาดกันเลยข่อยว่าข่อยขู่มันสิมันบอกว่ากูได้ยินมึงบอกหลายปีแล้ว มันเป็นเรื่องตลกมันว่ากูได้ยินมึงพูดหลายปีแล้วมึงจะไปจากกูเนี่ยมึงไม่ไปสักทีเลย ฮิฮิจุ๋มจุ๋มขอบคุณค่ะเขาร่วมแฟนคลับนะคะเห็นปะใครมีแฟนคนแฟนคลับเนี่ยเห็นปะดิ มือนี้ฮักมืออื่นสั่งมือวานก็สั่งมือนี้สั่งกว่าหลายมือวาน อย่าลืมเก็บกล่องนะฮะอะไรคะแจ๊อ๋อคืออะไรคะเก็บกล่องนะคะทุกคนอย่าลืม เก็บกล่อง คืออะไรวะ เจ้าเขียนใหม่ดูว่าอากาศดี อากาศดีอารมณ์ก็ดีเออตอนนี้อารมณ์ดีอีกนะที่อาจจะอารมณ์เสีย เราไม่สามารถไป control ชีวิตไผได้ดอก แต่โตเฮาแต่แท้นี่ก็ยังไม่มีใครสามารถ control ค่อยได้เลย อีหลี เพราะฉะนั้นแล้วปล่อยให้มันเป็นบทละครของมนุษย์แต่ละคน ชีวิตคนเฮากับซ้ำบทละครบทหนึ่งที่มันไปตามเรื่องตามราวทั้งๆที่รู้ผิดถูกก็ทำมันเป็นเรื่องปกติแม่โตคอยนี่ก็บ่ได้ว่าทำถูกทำอีหยังแค่ว่า เอาใจเจ้าของ ให้ว่าถือเฮ็ดผิดบ่ก็บ่ได้ผิดหยังก็ไม่ได้ผิดศีลห้าอะไรนะก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำตามผิดผิดศีลห้าของศาสนาเจ้าของก็ยึดตามผิดศีลนะ กฎหมายเขาก็บ่ได้ผิด แล้วต่อไปสิเฮ็ดอีหยังสุดท้ายแล้วก็ไปอ่อยต่อยเออพอล้มก็ให้กำลังใจพอได้ดีแล้วก็ชื่นชม ยินดีด้วยก็แค่นั้น เราอย่าไปกำหนดชีวิตคนอื่นอย่าอย่าให้คนอื่น กูมึงต้องคิดคือกูคิดเด้มึงต้องเฮ็ดมื้อนี้กูเว้าแล้วนี่มึงมึงเฮ็ดแบบนี้เด้มึงเฮ็ดบ่ถูก เราอาจจะสนิทกันแค่ไหนอาจจะเตือนกันนิดนึง หลังจากนั้นอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตเขาค่ะ นี่ผัวข่อยที่ข่อยเถียงกับมันมึงทุกมือมันยังบ่ยอมแพ้ข่อยอยู่นี่ข่อยว่าปีนี้นะเดือนธันวาคมคือเดือนสุดท้ายของมึงกับกูถ้ามึงไม่เขียนพินัยกรรมให้กูนะกูจะออกจากชีวิตมึง มันบอกครูมึงแล้วว่ากูได้ยินมึงบอกนี่จักปีจักสารแล้วมึงกูบ่ปั่นมูเนี่ยมึงมึงก็ยังอยู่ <laughs> ข่อยก็มึนอยู่ได้ไง <laughs> อ่า ก็เลยว่ามึงเข้ากล้องให้กูแน่ซะนั่น บ่เขาบ่ชอบเขากล้องถ่ายรูปได้อยู่เก็บใบอาหารไปโพสต์อยู่ใส่เด้อซั่นโอ้ยผู้หายหลวงไปสิไปเอามึงโพสต์อยู่หั่นบักภาค น่าคือปวกกัน ปวกเป็นนั่นวัณโรคนี่เออ